เอาอกเอาใจเป็นพิเศษ ดูแลใส่ใจ
จำวันเกิดได้จำวันสำคัญ
อ่า แต่กับคนวงนอกๆหน่อยก็เป็นลักษณะของการใช้ใจปกติก็คือว่าใส่ใจแล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่น
สวัสดีค่ะพี่นุช
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่นุชผู้เชี่ยวชาญเรื่องนพลักษณ์และอลีนนะคะสำนักพิมพ์ ไดฟุกุวันนี้ก็มาคุยกับพี่นุชเรื่องนพลักษณ์เพราะเราอยากรู้มากว่าศาสตร์ที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองโดยการแบ่งลักษณะของคนเป็น9ลักษณะเนี่ยมันเป็นยังไงเอาลักษณ์หนึ่งเลย ไล่เลยนะคะว่าลักษณ์หนึ่งเนี่ยมีคนตั้งไว้ สั้นๆว่าผู้แสวงหาความสมบูรณ์แบบ
อืม
ลักษณ์สองคือผู้ให้ลักษณ์สามคือนักแสดงลักษณ์สี่คือ ผู้สกซึ้งลักษณ์ห้า นักสังเกตการลักษณ์หกนักปุจฉาลักษณ์เจ็ดผู้เสพสุขนักแปะลักษณ์แปดเจ้านายลักษณ์เก้าผู้ประสานไมตรี
อืม
เราจะมาดูทีละลักษณ์เลย
นะคร่าวๆจ้ะ
เริ่มจากลักษณ์หนึ่งนะคะ
จากลักษณ์หนึ่งเขา nickname เขามี nickname นะแบบเป็นแบบคุณนายเนียบคนเนียบ
คนเนี้ยบคนเนี้ย
คนสมบูรณ์แบบอะไรอย่างนี้ก็มาจากที่มาที่ไปว่าคนลักษณะเนี้ยเขาจะแบบค่อนข้างละเอียดไม่ใช่ค่อนข้างละเอียดเลยแหละ
มา
เขาแซวกันว่าแบบมีไม้บรรทัดติดตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยมีมาตรฐานมีความเป็นระเบียบนะคะมองเห็น
ถ้าอ่าน หนังสือเราก็จะเห็นว่า ตัวไหนผิดก็จะคือแนวโน้มว่าจะเป็นลักษณ์หนึ่ง
อ่า ถ้าทำงานสำนักพิมพ์นี่ตรวจปุ๊บได้เนียบสุดๆเลยคนตรวจมา5คนแล้วไม่เจอคนนี้คนลักษณ์หนึ่งตรวจนี่เห็นทันทีเขาบอกว่าเคาะ1เคาะ2เคาะ3เคาะเวลาเด็กๆดูรายงานของเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเห็นเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจับผิดนะคะเพียงแต่ว่าเขาจะมีแนวโน้มของการเห็นสิ่งที่มันยังไม่ดีมันยังไม่สมบูรณ์แบบ เข้ามาเขาบอกว่ามันวิ่งเข้ามาเตะลูกตาเขาเขาไม่ได้ตั้งใจจับผิดเขาแค่เห็นว่ามันผิดปกติมันยังไม่ดี
เหมือน Born to be เกิดมาก็เป็นอย่างนี้แล้ว
ประมาณนั้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นยิ่งหวังดีเท่าไหร่เขาก็จะยิ่งบอกว่าวันนี้อลินยัง
ยังไม่ใช่
ปากซีดไปหน่อยนึงนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่นุชอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
หรือว่าผมเส้นนึงตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยจะเห็น
ยังไม่เรียบร้อยพออะไรอย่างงี้ ในระดับของการนู่นนี่นั่นต้องอย่างนี้อย่างนี้ควรจะอย่างนี้อย่างนี้จะมีคำติดปากควรต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสังเกตง่ายๆแล้วก็จะค่อนข้างแบบทรงร่างกายนี่ก็จะเป๊ะอ่ะคือไม่ปล่อยให้ตัวเองย้วยไปย้วยมาอะไรอย่างนี้
นั่งตรง
แต่งตัวเหมาะสมกาลเทศะอะไรอย่างนี้นะคะ
และลักษณ์สองคือผู้ให้เป็นยังไงคะ
อ๋อผู้ให้นี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเป็นอีกกลุ่มของกลุ่มคนศูนย์ใจซึ่งมีฐานของอารมณ์ความรู้สึกที่เยอะกว่าโดยเปรียบเทียบกับอีก2กลุ่มก็จะเป็นลักษณะของคนที่ แคร์ความรู้สึกคนอื่นนะคะ แล้วก็คือเป็นคนที่ให้แต่ว่าคราวนี้จะมีเงื่อนไขว่ามันจะมีขอบเขตของการของคนที่หลายล้อมรอบตัวเขา จะเป็นคนวงในวงถัดไปแล้ววงนอกๆเพราะฉะนั้น
อ๋อมีการแบ่งชั้น ความสนิท
เพราะฉะนั้น ลักษณะของการปฏิสัมพันธ์ด้วยอาจจะแตกต่างกันไป แต่ลักษณะเด่นของการที่สังกัดว่าเป็นคนให้เนี่ย ก็คือ บุคลิกของ ที่เขาปฏิบัติต่อคนวงใน ก็จะแบบเอาอกเอาใจเป็นพิเศษ ดูแลใส่ใจ
จำวันเกิดได้จำวันสำคัญ
แต่กับคนวงนอกๆหน่อยก็เป็นลักษณะของการใช้ใจปกติก็คือว่าใส่ใจแล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่น เอาอกเอาใจแล้วก็ พูดจาสุภาพเรียบร้อยเนี่ย
ถ้าโทรหาเขาเขาก็จะรับสายเกรงใจ บางทีไม่อยากคุยก็คุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้น แต่ลักษณะเด่นเลยนะที่สังกัดว่าเป็นผู้ให้เนี่ยก็คือว่า ให้ได้ทุกอย่างกับคนพิเศษของตัวเอง ทั้งกายทั้งใจและทุกอย่างเลย
อืม
ไม่ใช่แบบให้ของให้การช่วยเหลือไม่ใช่ ให้ได้มากกว่านั้น คนรักชอบสาวเปรี้ยว ปกติฉันไม่เปรี้ยวขนาดนั้น ฉันก็สามารถเปรี้ยวให้คนรักฉันได้ เพราะเปลี่ยนแฟนไปอีกคนนึง แฟนคนนี้ชอบสาวอวบ ฉันก็ขุนตัวเองเพื่อที่จะให้คนพิเศษของฉันมีความสุข
ฉันก็ยังอ้วกไม่ได้
นี่คือการให้ของคนให้ เพราะนั้นไม่ใช่ให้แค่ซื้อของให้หรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ มัน
ทุ่มสุดตัว
ใช่ให้ จุดของเขาคือเมื่อคนพิเศษของเขามีความสุขเขาถึงจะมีความสุข
อันนี้เป็นพอยต์เลย
นี่ก็จะเป็นจุดที่แตกต่าง
ถ้าคนพิเศษมีความสุขฉันถึงจะมีความสุข
ใช่
จริงๆมันก็พึ่งพิงเนาะหรือเหมือนจะพึ่งพิงนิดนึง
ใช่
แล้วลักษณ์สามจะเป็นใช้คำว่าอะไรนักแสดง
มีหลายชื่อมากรักนี้แบบเป็นผู้ใฝ่สำเร็จนักแสดงเนาะ <laughs> หรือว่า
เป็น คามิเลียนตัวที่เปลี่ยนสีได้
ภาษาไทยก็จะเรียกว่าอะไรนะกิ้งก่าเปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยี
กิ้งก่าเปลี่ยนส
นะคะ อันเนื่องมาจากบุคลิกภาพเด่นๆคือเป็นคนปรับตัวเก่งมาก ปรับตัวได้เรียกว่าเกือบทุกสถานการณ์ แต่ว่าประเด็นของการปรับตัวเพราะว่ามันมีแรงจูงใจหลักก็คือเรื่องของการทำให้ประสบความสำเร็จ พอรักนี้ point หลักหรือ inner self ตัวหลักก็คือว่า ต้องประสบความสำเร็จในเรื่องที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรื่องนี้เขาตั้งใจจะทำเขาต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ได้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนองค์ประกอบ ทั้งข้างนอกและข้างในตัวเราเองให้มันไปด้วยกันได้เพื่อไปสู่เป้าหมาย
คือเอาเป้าหมายเป็นหลัก
เพราะฉะนั้น ใช่
ฉันเนี่ยเป็นยังไงก็ได้ขอให้ประสบ
ใช่ บางที
เป้าหมายที่ฉันตั้งไว้
ใจไม่ได้อยากทำเลยนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ฉันต้องทำให้สำเร็จ ฉันก็ต้องทำ
อย่างเช่น ไม่ได้อยากเป็นนักวาดรูป แต่ว่าถ้าวาดรูปนี้สำเร็จจะทำให้งานนี้สำเร็จทั้งโครงการ
ได้รับการยอมรับแล้วคนนี้จะต้องพาฉันไปนู่นนี่นั่นตามที่ฉันต้องการ
ฉันก็จะเป็นนักวาดได้ขึ้นมา
ฉัน ก็วาดได้ขึ้นมาเลย คือแต่มันไม่ใช่ง่ายๆนะมันก็ต้องฝึกฝน
อ่า ใช่ใช่ใช่
พัฒนาแล้วทั้งที่เขาไม่ได้ชอบเขาก็จะฝึกฝนแล้วเขาก็จะพัฒนาจนเขาทำได้
พี่นุช
นี่คือข้อดีของเขา
เคยเจอคนที่เชี่ยวชาญอะไรอย่างหนึ่งแต่ไม่ได้ชอบทำนั้นแล้วอยู่รักษาไหมคะ
ก็มีค่ะก็มี <laughs> ท่านคณบดีท่านหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าประมาณว่า
ท่านคณบดี
<laughs> จริงๆท่านก็เป็นวิศวะสาขาด้านหนึ่งแต่ได้รับมอบหมายให้ทำอีกด้านหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ใน
อืม
field งานวิศวะเหมือนกันแล้วท่านก็ได้ครับ ได้ครับเนี่ยตอนได้ครับเนี่ยก็คือ
ฉันต้องสำเร็จ
ฉันไม่ได้เรียนมาเลย <laughs> ฉันรู้ตัวว่า
<laughs> ใช่
basic ฉันไม่มีเลยแล้วก็มันคนละ
อ๋อ
field แล้วก็ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่าถ้าฉันจะไต่เต้าเป็น อธิการบดี
ฉันจะทำให้ได้
กับคนนี้มีผลที่ฉันจะไปถึง
อืม
ฉันก็ได้ ผมก็ได้ครับ แล้วผมก็ใช้เวลาอันหนักหน่วงในชีวิตช่วงนั้นเพื่อที่จะทำตรงนั้น
ศึกษา
แล้วมันก็ได้อยู่อะเพราะมันจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากมันยังอยู่ใน
อ่า
field ของ engineer เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย นี่คือคนที่มาเรียนนพลักษ์แล้วก็เล่าให้ฟังแบบเปิดอกเปิดใจเลยแล้ว
อืม
การที่มีแรงขับดันแบบนี้ของคนรักสามทำให้คนรักสามประสบความสำเร็จได้จริงๆ
อืม
แต่เขาบอกว่าแลกมาซึ่ง เหนื่อยยากมากในเดือน2เดือนนั้นจนกว่าเขาจะทำงานชิ้นนั้นสำเร็จ
อืม
แต่มันต้องได้
เพราะฉะนั้นคนที่โดดเด่นในสังคมอ่ะก็เป็นรักสามเยอะถูกไหม
ใช่ส่วนใหญ่ top
อืม
5 ในองค์กรทั้งหลายทั้งมวล
เป็นรักสาม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณ์สามที่อยู่ข้างบนข้างบน
ต่อไปรักสี่คือผู้โศกซึ้ง
อันเนี้ยเขาจะยากนิดนึงเนื่องจากว่าเมื่อกี้เราเห็นคนสองให้ใจกับคนพิเศษนะคนสามเอาใจไปอยู่กับเป้าหมายและความสำเร็จคนสี่เนี่ยใจไปอยู่กับเรื่องราวที่มันพิเศษอยู่กับอุดมคติซึ่งอุดมคติแปลว่าอะไรที่มันไม่จริง
อืม ให้ใจกับเป้าหมาย สี่ อืม
<laughs> แต่ว่ามัน ดีเลิศประเสริฐศรีอ่ะแล้วคนสี่ใจจะผูกพันกับเรื่องราวพวกนี้ซึ่งแล้วบางทีฉันก็ พอไปเทียบแล้วฉันก็ไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีขนาดนั้นอ่ะแล้วมันก็จะเศร้าอ่ะ
อะไรที่เป็นอุดมคติเช่นอาชีพการงานความรักก็ต้องเป็นอุดมคติ
ได้แล้วแต่สี่คนนั้นเลยค่ะแล้วสี่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นอุดมคติของสี่คนนี้ก็เรื่องนี้อุดมคติของสี่อีกคนนึงก็เรื่องนึงเพราะฉะนั้น
อ๋อ เขาก็ อืม
ไม่สามารถคาดเดาได้ไม่สามารถใช้ตรรกะในการ เดาคนสี่ได้เลย
แต่ด้วยความที่เขามีอุดมคติอะทำให้เขาอะ เศร้าเศร้าง่ายหรือว่าลงตกต่ำง่ายเพราะว่าถ้าอะไรที่
ใช่ เปรียบเทียบแล้วมันไม่ถึง
ไม่ได้เท่าที่เขาคิดไว้
ใช่
เขาก็จะ ซึมซึมไปอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อฉันไม่ดีพอโอ
อื ม
แม่ไม่รักฉันโอ้อาแปะทำก๋วยเตี๋ยวให้จานของอลีนอร่อยกว่าจานของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างในชีวิตมันจะมีการเปรียบเทียบแล้วของฉันจะด้อยกว่าเพราะอุดมคติไปอยู่ตรงข้างนอกตัวฉัน อยู่กับที่คนอื่นอยู่กับตรงอื่น
อืม อย่างเช่นคนที่เคสคนสี่ที่
แต่ปกติบุคลิกภาพที่โดดเด่นก็คือที่เรามักจะเห็นแล้วก็เราก็อาจจะสมมุติฐานว่ามีแนวโน้มน่าจะเป็นลักษณ์สี่ก็จะประมาณว่า เธอหรือเขาก็จะค่อนข้างมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นออกไปเลยจากมนุษย์มนาหรือบุคคลทั่วๆไป
แต่งตัวเด่น
คือทำอะไรให้พิเศษหรือมีความ
พูดจาเด่น
unique มีความพิเศษเฉพาะถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ต้องทำใส่ยูนิฟอร์มทำงานบริษัทเหมือนกันเนี่ย
เขาก็จะมี
ก็จะต้องฉีกออกไปจากยูนิฟอร์มนิดๆหน่อยๆต้องมีเข็มกลัดมีผ้าพันคอมีโบหรือมีอะไรที่ ฉีกออกไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะ
ฉันต้องไม่ธรรมดา
ฉันไม่ธรรมดานี่คือ concept ของคนสี่ ฉันพิเศษฉัน unique หรือทำงานคนก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยชิ้นนี้ต้องเป็นยายนี่ทำแน่เลยเพราะมันจะมี
แล้วบางที
signature บางอย่างเฉพาะตัวซึ่งเขาต้องใช้เวลาทุ่มเทเพื่อให้มันเกิดขึ้น
แล้วใช้ภาษาเก่งเนาะส่วนใหญ่จะเหมือนช่างสังเกตแล้ว
ค่ะ คือถ้าพูด
ใช้ภาษาให้มันแหวกกับคนอื่น
แบบคนอื่นๆทั่วๆไปมันก็ไม่พิเศษสิถูกไหม <laughs> มันก็อาจจะมีภาษาวรรณกรรมภาษาบทกวีภาษาเพลงอะไรออกมาในการสื่อสารกับคนทั่วๆไป
<laughs> แล้วก็ชอบเศร้าด้วยคือถ้ายิ่ง
เขาไม่ได้ชอบนะ
เศร้าแล้วไม่ยอมขึ้นมาแต่รู้ว่าตัวเองขึ้นมาได้นะแต่ไม่ขึ้น
เขาไม่ได้ชอบนะ มันก็แค่ว่า อากาศวันนี้มัน จริงๆมันน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่าอุดมคติมันคืออยู่ในบรรยากาศที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแต่วันนี้มันไม่อุดมคติวันนี้อากาศมันหม่นๆนะอย่างเงี้ยแล้วพอบรรยากาศมันหม่นๆมันก็ดึงให้อารมณ์ความรู้สึกคนสี่เป็นคนสนใจเป็นความรู้สึกเซนซิทีฟมากบรรยากาศก็ทำให้ความรู้สึกบลูไปเหมือนนางเอก MV ที่เดินท่ามกลางสายฝนได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้ชอบเศร้าแต่ว่าบรรยากาศเศร้าๆมันก็ทำให้มีความมีชีวิตชีวานะคนสี่บอกว่าวันไหนที่อารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่มีความสุข
อ๋อ อืมอย่างความเศร้าเขาก็จะมี80เลเวลอะไรเงี้ยในขณะที่คนทั่วไปอาจจะแค่2
มีความรู้สึกเป็นเฉดอารมณ์
เขาจะแบ่งรายละเอียด
เยอะมาก
พิเศษจริงๆอะไรเงี้ย
<laughs> เยอะมาก <laughs> คือคนสนใจด้วยกันเองบางทียังก็รู้สึกว่าโอ้โหยังเฉดอารมณ์ยังสู้คนสี่ไม่ค่อยได้เลยบางทีเขาเยอะมากเหมือนกับศิลปินดังๆที่เขาลึกซึ้งกับความรู้สึกเยอะๆอะค่ะส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มเป็นคนสี่อยู่
ต่อมาลักห้าลักห้าจะเป็นผู้สังเกตการณ์ ต่างกับลักสี่ไปเลยเพราะว่าเป็นศูนย์หัวและ
อืม
2 3 2 3 4นี่เป็นศูนย์ใจก็จะเป็นใจเอาใจนำ
อืม
พอศูนย์หัวเอาความคิดนำเป็นนักสังเกตการณ์เป็นไงคะ
อืม ความคิดข้อมูลความรู้สึกค่อนข้างสำคัญแล้วก็เหตุผลสำคัญซึ่งบางทีคนห้าบางคนนักสังเกตการณ์บางคนเข้าไม่ถึงความรู้สึกของตัวเอง
กว่าจะรู้ว่าฉันรู้สึกไงต้องกลับบ้านไปแล้ว
ทั้งที่แบบมี ปีกสีด้วยนะบางทั้งที่มีปีกสีด้วยนะเดี๋ยวซับซ้อนนพลักษ์มันค่อนข้างละเอียดแต่ว่านี่พอคนห้าใช้แต่หัวอย่างเดียวมันก็จะแบบถามว่าอร่อยไหมอย่างเงี้ยในหัวคนห้ามันก็ต้องวิ่งเข้าไปถามก่อนว่า definition ของคำว่าอร่อยคืออะไร
อ่า
เราค่อยถามตัวเองว่าไอ้ที่กินเข้าไปนะมันตรงกับ definition ไหมเราถึงจะบอกได้ว่าอร่อย คือมันไม่เหมือนคนศูนย์ใจที่
คิดซับซ้อน
แบบความรู้สึกออกมาได้เลยว่าอร่อยอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าถามว่าชอบสีไหนเนี่ยคนสนใจจะบอกเลยชอบสีนี้ชอบเสื้อผ้าแบบนี้ถ้าคนส่วนหัวก็อาจจะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไหม
บางทีคนห้าบอกว่าดอกไม้สวยไหมอะไรเงี้ยคนห้าก็จะตอบว่า มันสีฟ้าฟ้านี้เข้ากับ โทนใบอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมัน
อืมอืมอืม
บอกมาออกมาเป็นข้อเท็จจริงมากกว่าเป็นความรู้สึก
อื
เป็น
ม
คนกลุ่มที่ใช้ ข้อมูลข้อเท็จจริงเยอะมากในชีวิต
แต่เหมาะกับ การเป็นนักวิจัยแล้วเป็นนักวิชาการที่ต้องรวบรวมข้อมูลเยอะๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือว่าข้อเด่นศักยภาพของเขาก็คือว่าข้อมูลเยอะมาก นะคะแล้วก็ตัดสินใจผ่าน เหตุผลไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกเพราะฉะนั้นสถานการณ์วิกฤต หรือฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาจะคนห้าจะทำได้ดี ก็ไม่ใช้ความรู้สึกตัดสินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ข้อเสียก็คือกลายเป็นว่าเอ้า แล้วเป็นมนุษย์ไหมมีความรู้สึกไหมอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเขารู้สึกอะไรกันยังไงแค่ไหนเพราะว่าตัวเองรู้สึกอะไรยังไงเนี่ยบางทีก็ยังตอบไม่ค่อยได้ <laughs> บางทีมันจะดีเลย์นิดหน่อยหรือมันจะช้า
เหมือนเกิดเหตุการณ์ตรงนี้กลับบ้านค่อยรู้
ถามว่า ถามว่า ถามว่าวันนี้เป็นยังไงกีฬาสีสนุกไหม เฉยๆอะไรส่วนใหญ่แนวโน้มการถามความรู้สึกก็จะแบบ
เฉย
เฉยๆก็ไม่มีอะไรเนี่ยก็อย่างนั้นแหละอะไรเงี้ยแต่ขณะที่คนอื่นเขาแบบ สนุกสนานเฮฮามีรักห้าคนหนึ่งไปดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลม ก็มันมากเลยนะเพื่อนๆก็โอ้โหเขย่าหัวนู่นนี่นั่นแล้วคนห้าก็ดูแบบนิ่งๆเพื่อนก็ถามว่าสนุกไหม
นิ่งๆจ้ะ
สนุก หน้าแกสนุกอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมีหน้าเดียวเที่ยวทั่วโลกอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะบอกว่า เสียตังมาสนุกแล้วยังต้องเสียแรงไปเขย่าหัวอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยคือประหยัดหมดทุกอย่าง
ก็ต้องสนุก ประหยัดทรัพยากรด้วย
ประหยัดทรัพยากรด้วยประหยัดพลังงานด้วยต้องเขย่าหัวให้มันเหนื่อยไปทำไมในเมื่อก็สนุกแล้วก็ยืนดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นวิธีของคนห้าที่เขาใช้ชีวิตมีปฏิกิริยาต่อโลกที่แตกต่างกับคนเราอื่น
เหมือนน้องชายลิน จะเหมือนหน้าเดียวเที่ยวทั่วโลกจริง
<laughs> แต่ถ้าเขามีความรู้สึกเขาเป็นมนุษย์ค่ะเขาไม่ <laughs> แต่แค่ว่าเขาไม่ express อารมณ์ความรู้สึกไม่ได้
ส่วน <laughs> แต่เขาแค่ไม่แสดงเหมือนที่คนอื่นออกมาใช่
ถนัดเท่ากับคนอื่นๆ
ต่อมาลักหกเป็นนักปุจฉา
อืม
คนนี้ก็จะมีความกังวลสูงกลัวสูง
อืม
ต้องแบบไม่ให้ถ้าทำอะไรต้องมีแผน1แผน2แผน3การผิดพลาด
อืม
ใช่ไหมลักหก
ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มศูนย์หัวก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ห้าเนี่ยเขาก็จะกลัวเรื่องคนอื่นมาละเมิดความเป็นส่วนตัวเขาเพราะฉะนั้นเขาจะอยู่คนเดียวค่อนข้างเยอะอยู่คนเดียวเก่ง นะคะรักสันโดษแต่คนหกเนี่ยก็กลัวแต่ก็กลัวเรื่องของความไม่มั่นคงความไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะมั่นคงปลอดภัยก็คือต้องมีข้อมูลต้องรู้ก่อนล่วงหน้าต้องสามารถเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็จะทำให้เขา คลายความกังวลคลายความกลัวได้เพราะนั้นเราจะเห็นบุคลิกภาพก็จะเป็นนักปุจฉาคือช่างถามช่างซัก
เตรียมตัวมาก
คือถ้ารู้ก่อนเนี่ยเขาจะได้สบายใจไงจะได้ไม่กังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าไม่รู้เนี่ยมันก็จะเริ่มตุ้มตุ้มต่อมต่อมเอ๊ะจะทำดีไม่ทำดีมันจะเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่าเป็นลักษณ์ที่มี วิธีคิดแบบ worst case scenario ก่อนออกจากบ้านอย่างเงี้ยมันต้องคิดก่อนละวันนี้ฝนมันต้องตกแน่เลยเพราะฉะนั้นฉันเอาร่มไปคือบางทีมันก็ไม่ได้มีแนวโน้มอะไรเลยนะว่าฝนมันจะตกแต่ว่ามองภาพลบไปก่อน
เคย
ภาพที่ร้ายที่สุดไปก่อน
ฟังรักหกที่มาแชร์ว่าเขานอกจากคิดว่าฝนตกแล้วอ่ะเขายังคิดไปถึงน้ำท่วมทั้งที่วันนั้นเนี่ยไม่ได้มีใครบอกเลยว่าจะตกหนักอะไรเงี้ยก็จะคิดไปเรื่อยก่อนล่วงหน้าคนอื่นหรือว่า
อืม อืม ค่ะ
แม้แต่นั่งคุยกันอยู่เขาคิดว่า จะมีคนมาทำอะไรไหมข้างหลังอะไรเงี้ยจะคิดระแวง
อ่า เออเออเออเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็หาว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแต่สำหรับคนรักหกเขาก็บอกว่าเปล่านี่ก็แค่เผื่อไว้ก่อนไงเตรียมพร้อมไงแค่นั้นเองไม่เห็นมีอะไรเลยอ่า
แต่ข้อดีคือถ้า มีรักหกอยู่ในทีมเนี่ยเราจะป้องกันความผิดพลาดได้เก่งมาก
อืม ได้ทำ risk management ได้เก่งมาก <laughs> risk
ความเสี่ยงทั้งหลายจะรู้หมด
<laughs> มองเห็นความเสี่ยงทั้งหลายทั้งมวลเพราะว่า สายตาใส่ใจกับเรื่องนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเวลารักหนึ่งใส่ใจกับเรื่องผิดถูกเนี่ยเขาก็จะเห็นไงเขาไม่ได้ตั้งใจจะผิดเหมือนกันไม่ได้ตั้งใจมองร้ายหรอกแต่ว่าแค่มองเผื่อไว้ก่อน <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นอืม
5 6 7เป็นศูนย์หัวอารักษ์7ต่อไปก็คือ ผู้เสพสุข
อืม
หรือคนที่ชอบความสนุกสนานเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิต
อืม
ใช่ไหมคะเที่ยวเก่ง
ค่ะ ค่ะก็เป็นส่วนหัวก็วันนี้
<laughs> สวย
แย่จังเลยชีวิตแย่เลยรองเท้าขาดแต่รักเจอเฮ้ยดีเลยได้ซื้อรองเท้าใหม่ได้มีโอกาสซื้อรองเท้าคู่ใหม่คือพลิกมองในเชิงบวกบางคนก็บอกว่าโอ้โหทุ่งลาเวนเดอร์มากเกินไป
แย่แล้ว
แต่ว่าใครอยู่ด้วยแล้วสนุกสนานมีความสุขเพราะว่า เฮฮาชอบบรรยากาศที่เฮฮาปาร์ตี้
แล้วเขาเป็นคนทุกข์น้อยจริงไหมคะดูแล้วยิ้มแย้มตลอดเวลา
คือประเด็นก็คือว่าเมื่อเขาสัมผัสใกล้ชิดบรรยากาศที่จะเริ่มเครียดเริ่มทุกข์เขาก็จะพลิกตัวเองไปเลยเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเกิดเทียบแล้วว่าก็ถือว่าทุกข์น้อยก็ใช่แต่ว่ามันคือสำหรับนพลักษ์เราก็อาจจะเรียกว่าค่อนข้างหนีเก่ง
ถ้าทำโครงการยากๆพอเจออุปสรรคอาจจะเลิกทำไปง่ายๆกว่าคนอื่น
ถ้าเหมาโหลอย่างนั้นเนี่ยอาจจะพูดแล้ว ไม่ขนาดนั้นแต่เขาก็จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเช่นถ้าเกิดเขารู้สึกเบื่อหรือเขารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะพยายาม create สร้างสรรค์สร้างนวัตกรรมใหม่ของโลกขึ้นมาบนความน่าเบื่อได้ก็ทำอย่างนี้แล้วมันเบื่อก็ทำอย่างอื่นทำอีกวิธีหนึ่งสิทำอีกแบบหนึ่งสิทำตัวใหม่สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นที่มาของนักสร้างสรรค์ของโลกทีเดียวเลยแหละ
ดารานักแสดงอะไรหลายคน
อะไรอย่างนี้แต่ข้อเสียก็คือว่า เขาต้องรู้ตัวว่าเขาเบื่อง่าย เขาไม่ค่อยอดทนเขาจะหนีปัญหาพอสมควรทุกลักษณ์จริงๆมันมีศักยภาพและจุดอ่อนนะเพียงแต่ว่าเวลาเราจำกัดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดทุกลักษณ์ทั้งหมด
ต่อไปลักษณ์8ก็เป็นเจ้านาย
อือฮึ The Boss
ก็คือเป็นผู้ ที่ ปกป้องทุกคนแล้วก็ออกคำสั่งชัดเจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม nickname อีกอันหนึ่งที่เขาชอบเรียกกันก็คือผู้กล้ารักษาสิทธิ์ concept เขาก็คือก็อยู่กับเรื่องของสิทธิเรื่องของการปกป้องเรื่องของการ
อืม
ทำให้เกิดความยุติธรรม ทนไม่ได้ถ้าเกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นแต่คราวนี้ยุติธรรมก็ขึ้นอยู่กับเขานะ <laughs> ไม่ใช่ยุติธรรมของคนอื่นนะยุติธรรมของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปกป้องดูแล
นิยามความยุติธรรมขึ้นมาเองไม่ใช่ว่าเป็นสากล
ก็ส่วนใหญ่ก็สากลด้วยแล้วก็ของเขาเองก็มีด้วย
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นมันก็จะยากหน่อยเหมือนที่เราบอกว่าเป้าหมายอ่ะรักษาเป้าหมายก็จะเป้าหมายแต่ละคนหรือรักหนึ่งสมบูรณ์แบบหรือมาตรฐานกติกาก็กติกาของหนึ่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเหมือนกันแต่เราจะเห็นว่าทุกแต่ละลักษณ์มันจะเกาะอยู่กับ
อ๋อ อืม
concept หรือ inner self บางตัว แค่นี้เองแล้วก็มีการแปลไปเรื่อยๆแต่ละคนเพราะฉะนั้น
แต่แปดนี่ก็
เราอย่าเหมารวมเราอย่าเหมาโหล
แปดนี่ก็เป็นศูนย์ท้องแล้ว
ค่ะ แล้วก็พลังงานเยอะที่สุดในเก้าลักษณ์
อืม
ก็ลุยเลยลุยค่อนข้างลุย ไม่ค่อยกลัวใคร ก็เป็นแถวหน้า
ต้องการคนมาช่วยวางแผนไหมเพราะว่าชอบลุยไปข้างหน้า
<laughs> คนสูญหัวก็จะมีข้อกล่าวหากันลักแปลว่าไม่ค่อยวางแผนลุยก่อนเรามาเขาแซวกันว่ายิงก่อนเราค่อยเล็ง <laughs> แต่มันตายไปแล้ว <laughs> ส่วนใหญ่จะยิงแม่น
<laughs> จริงก่อนแล้วค่อยเล็งใช่
อ่า
ก็ดูเจ้านายทั้งหลายนะก็ มีจำนวนมากนะส่วนใหญ่
เจ้านาย concept โบราณที่เป็นแบบผู้
อืม
control อะไรอย่างเงี้ย
โบราณนิดนึง
ใช้อำนาจนิยมอะไรอย่างเงี้ยเจ้านายยุคโบเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็น
อืม ใช
concept ของคนลักษณ์แปดเขาเลยมี
่
nickname ชื่อ The Boss ด้วยลักษณ์แปด
อืมอืม
nickname เขาชื่อ The Boss เพราะทุกอย่าง ในนามของความหวังดีฉันคิดให้หมดแล้วฉันต้องทำอย่างนี้สิแกทำอย่างนี้สิแม้กระทั่งเด็กๆลักษณ์แปดก็จะบอกว่า
อืม
แม่
ทำแบบนี้สิ
ต้องกินข้าวแบบนี้ตกลงพ่อแม่ก็จะถามว่าตกลงใครเป็นพ่อเป็นแม่กันแน่วะอะไรอย่างเงี้ย
ข้อดีข้อด้อยของลักษณ์แปดข้อดีก็คือปกป้องลูกน้องอย่างสุดชีวิตเหมือนกันถ้าเป็นทีมเขา ข้อด้อยก็คืออาจจะตายแบบเวลาเขาพูดอะไรเขาก็ไม่ได้นึกถึงจิตใจคนนะเขาก็พูดไป่เลยขอให้งานสำเร็จ
ลูกน้องฉัน ใช action ไว้ก่อนบางทีไม่ค่อยได้แคร์เท่าคนสนใจบางที
มันก็
ก็หวังดีบางทีก็เลย
อาจจะเสียกำลัง
ทำร้ายความรู้สึกคนอื่นง่าย
ทำร้ายความรู้สึกเสียกำลังใจ
พูดเร็วพูดไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่
แต่ถ้าเราเข้าใจก็จะดีกว่าคนแต่ละลักษณ์ได้ง่ายขึ้น
ก็ เขาก็แซวกันบอกว่า แปดด่าคนอื่นจะมาด่าลูกน้องตัวเองเนี่ยไม่ได้
แต่ตัวเองด่าเอง
ทั้งที่ลูกน้องทั้งลูกน้องตัวเองผิด มึงเป็นใครหัวหน้าแผนกอื่นห้ามด่าบอกดิบอกแล้วเดี๋ยวฉันด่าเอง
อ๋อ ต่อไปก็เป็นศูนย์ท้องอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายแล้วคือลักเก้าเป็นผู้ประสานไมตรี
อันนี้ก็ศูนย์ทองเหมือนกันอันนี้ก็ โลกสวยโลกสวยเพราะว่าโลกนี้ต้องสงบสุขรักกันรักกันอย่าขัดแย้งกันเนาะถ้าขัดแย้งกันรักเก้าจะข้างในแย่ย่ำแย่มากหรือบางทีก็แค่เสียงดังแค่นั้นน่ะรักเก้าก็จะรู้สึกว่าขัดแย้งกันแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็
บางทีรักแปดแค่เสียงดังหน่อยนึงรักเก้าก็นึกว่า
ลืม
<laughs> รักแปดขัดแย้งกับคนอื่นทั้งที่เขาแค่ ถกเถียงกันมีความคิดเห็นแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อยู่กับคนที่แรงๆยากนิดนึงเพราะว่าเขาก็จะคิดไปเกินเลเวลนั้น
โลกภายในมันก็จะอึดอัด
แล้วก็ขี้เกรงใจ
ค่ะ อืม
มันขายลีนเนาะขี้เกรงใจเกิน ถ้าเป็นหัวหน้าก็อาจจะลำบากลูกน้องลำบากตรงที่ไม่รู้ว่าต้องการอะไรกันแน่เพราะพูดอ้อมๆ
ใช่ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าชี้ประเด็นตรงๆเพราะว่าชี้ประเด็นตรงๆกลัวจะขัดแย้งกับแม้กระทั่งกับลูกน้องก็มีความรู้สึกเกรงใจไม่อยากขัดแย้งลูกน้อง เกรงใจลูกน้องเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดงานตัวเองยุ่งๆอยู่แต่ถ้าเกิดมีคนมาขอทำนี้ให้หน่อยสิ ตกลงแล้วกระเด้งวิ่งไปทำงานให้คนอื่นก่อน <laughs> งานตัวเองเอาไว้ก่อนได้งานตัวเองเอาไว้ทีหลังได้
ใช่เพราะ หลงลืมตัวเองเพราะว่าตัวเองอยากทำอะไรเนี่ยบางทีก็ลืมไปเลย ขอให้คนอื่นมีความสุขบางทีก็ลืมตัวเองไป
อืม ใช่ เพราะพลังงานส่วนใหญ่ไปทุ่มให้กับคนอื่น แล้วก็เขาเรียกว่าบริการทั่วราชอาณาจักรยกเว้นงานตัวเอง <laughs> กับคนใกล้ชิดก็จะโกรธได้แต่กับคนอื่นๆไม่โกรธเพราะว่าถ้าโกรธเดี๋ยวขัดแย้งกันก็เขาด่ามาเขาทำให้เราไม่สบายใจเราก็ยังยิ้มใส่ให้เขาได้อยู่เป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีแต่ว่าคนใกล้ตัว
<laughs> โอเค แต่ข้างในเนี่ยเก็บความโกรธเอาไว้แต่เบื้องข้างนอกเนี่ยเรายอมทุกคนเพื่อให้เกิดสันติประสานไมตรีแต่ถ้าเกิดจัดการความโกรธตรงนี้ไม่ได้วันหนึ่งก็อยู่ๆระเบิด
ใช่ ภูเขาไฟระเบิด
ด่าขึ้นมาคนก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมคนที่ปกติใจดี
อืม
ก็ระเบิดด่าขึ้นมา
เพราะฉะนั้นใครทำให้คนรักเก้าโกรธได้นี่ก็เรียกว่าแบบนิสัยแย่ สุดๆจริงๆเลยนะ <laughs> เพราะว่า <laughs> ปกติเก้าก็จะไม่โกรธใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าใครจะใจดีไปหมดทุกอย่าง
จะเหมือนเข้าอกเข้าใจคนอื่น
แต่เขาสามารถไประบายใส่คนในครอบครัวได้คนที่ใกล้ชิดเพื่อนสนิท
คนใกล้ตัว ก็จะลำบากนิดนึง
จะบ่นหรือคนใกล้ตัวแล้วถามว่าเอ้าทำไมคนข้างนอกด่าแกเท่าไหร่แกก็ไม่เห็นโกรธแล้วทำไมกับภรรยาแค่ถามคำเดียวทำไมวันนี้กลับบ้านค่ำแกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟวะ
เก็บกักมาจากข้างนอก
ก็ <laughs> ใช่คนเก้าก็จะรู้สึกว่าคนใกล้ตัวเขาคงเข้าใจเราเหมือนกับที่เราเข้าใจคนอื่นๆทั่วไปทุกคนอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อนไปเลยว่าทำไมรักคนทั่วราชอาณาจักรแต่ทำไมไม่รักตัวเองแล้วไม่รักคนใกล้ตัว ก็จะเป็นจุดอ่อนของคนรักเก้า โดยคร่าวๆ จะสังเกตว่ามันก็เหมือนการแบ่งคนอะแบ่งตามกรุ๊ปเลือดแบ่งตามเดือนเกิดแบ่งตามนู่นนี่นั่น
ค่ะ
ใช่ไหมคะของนพลักษณ์ก็คือแบ่งตามโลกภายในจนออกมาเป็นบุคลิกภาพบางส่วนที่เราเล่าให้ฟังแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวบุคลิกภาพนะ มันเป็นเรื่องของโลกภายในที่อย่างคนรักหนึ่ง concern กับเรื่องถูกผิด คนรักสอง concern กับความสุขความทุกข์ของคนพิเศษ คนรักสาม concern กับเป้าหมายของตัวเองซึ่งเป้าหมายก็แตกต่างกันไปในสามแต่ละคนดังนั้นมันอาจจะยากนิดนึงเราอย่าเพิ่งให้เบอร์คน ผ่านบุคลิกภาพภายนอกของเขาเพราะว่า จะให้คลาดเคลื่อน
ภายนอกกับภายในก็ไม่เหมือนกันบางทีภายนอกแสดงออกอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่ขับเคลื่อนหรือแรงจูงใจข้างในไม่ใช่แบบนั้น
ไม่เหมือนกัน
จนกว่า
อย่างเช่นตัวอย่าง สองคนนั่งคุยกันอยู่แล้วแต่ละคนมีกระดาษอยู่ข้างหน้าตัวเองใช่ไหมแล้วมันพัดลมมันก็เปิดแล้วก็กระดาษมันก็ปลิว ปรากฏว่าสองคนนี้ก็ต้องรีบจับกระดาษขึ้นมาไว้ที่เดิม อ่ะคุณว่าน่าจะเป็นลักษณ์อะไร
ก็รักหนึ่งเพราะชอบให้มันมีระเบียบเรียบร้อย
ปรากฏว่าคนหนึ่งเป็นลักษณ์หนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นลักษณ์หก
อ๋ออีกคนหนึ่งกลัวว่าจะไม่
ใช่เดี๋ยวกระดาษหายปลิวแล้วหายไป
เรียบร้อย
แต่เห็นไหมพฤติกรรมเหมือนกันเลย พฤติกรรมเหมือนกันเป๊ะเลยอยู่ที่แบบต้องเก็บมาให้มันวางที่เดิม แต่ถามว่า
ข้างในไม่เหมือนกัน
โลกภายในไม่เหมือนกันกับการที่มันมีการที่เขาสองคนมีบุคลิกภาพหรือพฤติกรรมเหมือนกัน ค่ะ นี่คือความยากของนพลักษณ์
วันนี้เราก็รู้จักทั้ง9ลักษณ์แบบคร่าวๆแล้ว คราวหน้าเราจะมารู้จักจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละลักษณ์เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง แต่ไม่ใช่เพื่อไปบอกว่าคนอื่นต้องแก้ไขอะไรยังไงเนาะ ค่ะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยเวลาเรียนนพลักษณ์
ค่ะ ก็ถ้าสนใจก็ต่อเทปที่2เนอะ
ค่ะ
<laughs> เวอร์ชันต่อไปแต่อันแรกก็คือว่าอย่างน้อยนะลองสังเกตตัวเองดูว่าเท่าที่ฟังไปสักครู่เนี่ยเอ๊ะเราเข้าข่าย ลักษณ์ไหนลักษณ์1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟัง ครั้งหน้าดูเพราะว่าหลักการของนพลักษณ์ก็คือว่าให้เจ้าตัวเป็นคนพิจารณาใคร่ครวญเอาเองว่าตัวเองเป็นลักษณ์อะไรคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์มาให้ว่า แกช่วยแปะเบอร์ให้เพื่อนอย่างเงี้ยไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องมาแปะฉลากให้เพื่อนนะคะให้เจ้าตัวเขาเป็นคนพิจารณาเองเดี๋ยวเทปต่อๆไปแล้วก็ลองค่อยๆใคร่ครวญดูว่าเอ้ยฉันเข้าข่ายลักษณ์ไหนนะคะแล้วก็มีอีกหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาว่าเราน่าจะเป็นลักษณ์อะไรแล้วก็เดี๋ยวจะแถมด้วยเอ๊ะถ้าอย่างนั้น
แล้ว
เรามองต่างกันเนอะเดี๋ยวเราก็ต้องทะเลาะกัน ก็ฉันโฟกัสเรื่องนี้แกโฟกัสเรื่องนั้นก็เลยทะเลาะกันหลายครั้งในองค์กรในครอบครัวมันเกิดมาจากว่าเราต่างรักต่างศูนย์กันมันทำให้มีประเด็นกัน
แล้วทุกๆคนน่ะก็มีทุกลักษณ์อยู่ในตัวเองเพียงแต่ว่ามันจะมีหนึ่งลักษณ์ที่เด่นขึ้นมาก็คือให้เราสังเกตตัวเองได้เก่งขึ้นพอสังเกตตัวเองได้เก่งขึ้นเราจะทุกข์น้อยลงเพราะว่าเราจะรู้ว่าเดี๋ยวเราจะขุดหลุมเพื่อที่
อือ
ขุดหลุมแล้วทำให้ตัวเองตกลงไปอ่ะเราจะรู้ว่าหลุมนั้นน่ะเราจะตกลงไปเรารู้ล่วงหน้าได้ก็สังเกตตัวเองเก่งขึ้นจากการรู้นพลักษณ์
อืม อืม งั้นถามอารีนกลับไปดีกว่าแล้วทำไมอารีนต้องสนใจนพลักษณ์ล่ะ
โอ้ช่วยได้มากเพราะว่ารู้จักสารนี้มา10 กว่าปีแล้วก็เรียนกับพี่นุชนี่แหละ10 ปีก่อนเรียนแค่คอร์สเดียว <laughs> แล้วก็
เราจะได้เป็นแขกรับเชิญตลอด
ศึกษาไปฟัง panel เพราะว่าสมาคมนพลักษณ์ไทยเขาก็จะมีจัดที่ฟังฟรีอะไรเราก็ไปฟังทำ Facebook ก็มี แล้วก็มาสังเกตตัวเองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าอ๋อฉันนี่ขี้เกรงใจมากเลยบางทีไม่จำเป็นต้องขี้เกรงใจอย่างนั้นอย่างเดินเข้าร้านขายของอ่ะเราอยากจะไปดูของเฉยๆอ่ะเราก็ขี้เกรงใจจนต้องไปซื้อของเขาอ่ะทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะซื้ออย่างเงี้ย
อืม
มันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเราก็คิดไปเองว่าเดี๋ยวเจ้าของร้านจะเสียใจอะไรเงี้ยจริงๆมันก็คิดไปเองเยอะเกินไปหลายหลายอย่างมากแล้วก็ลดการคิดไปเองการแคร์คนอื่นมากเกินไปก็ทำให้เราโล่งโปร่งเบาขึ้น
อืม เออชีวิตมันก็ดีขึ้นใช่ไหมอืม
ใช่มีหลายเรื่องมากหรือว่าการใส่ใจคนรอบข้างว่าเราไปเกรงใจคนข้างนอกหมดเลยแล้วไปทำอะไรเยอะแยะจนเราเหนื่อยหรือว่า เราจะเกรงใจคนใกล้ตัวมากขึ้น
อ่า
ก็ทำให้ชีวิตดีขึ้น
อ่าฟังอย่างนี้พอเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าเข้าข่ายกับรักอะไรเมื่อกี้เราเล่าไปให้ฟังแล้วว่าแต่ละรักเป็นยังไงเออถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวให้อาลีเล่าต่ออี่กงวดหน้าเนาะ
รัก รักเก่ารักเก่า ใช
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ <laughs> สนุกมากขอบคุณค่ะพี่โน้ตสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ